ขาหมูที่ร้านเต้นท์แดงหลังมอ อร่อยชนิดที่เชลล์ไม่ต้องมาชิม แม่ช้อยไม่ต้องมารำ ขายก็ถูก พี่น้องที่ขับรถผ่านมาทางหลังมอมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในช่วงเย็นๆ ถ้าหากว่าจะแวะทานข้าวบริเวณหลังมอนี้ น่าจะแวะมาทานนะคะ เพราะว่ามีร้านอาหารอร่อยๆ ให้เลือกกันอย่างมากมาย นับสิบๆ ร้าน แต่ละร้านก็ว่ากันไปในเรื่องของความอร่อย ในเรื่องของรสชาติ แล้วแต่พี่น้องชอบอาหารประเภทอะไร แต่ที่สำคัญราคาสบายสบายกระเป๋า แต่ถ้าหากว่าใครที่ชอบทานข้าวขาหมู ก๋วยจั๊บ บะหมี่ เส้นนุ่มๆ หรือคากิ ขอแนะนำขับรถมาที่ร้านเต็นท์แดง ก่อนที่จะขึ้นกาแล อยู่ฟากขวามือ ที่ร้านนี้มีขาหมูที่อร่อยเลิศรส มีบะหมี่ขาหมู บะหมี่เป็ด บะหมี่ไก่ มีก๋วยจั๊บขาหมูที่อร่อยเลิศรส มีคากิที่แสนอร่อย และสิ่งที่สำคัญคือ แม่หลวงนุ้ยเจ้าของร้าน เธอบอกว่าที่ร้านนี้ขายไม่แพง แถมให้เยอะอีกต่างหาก เริ่มต้นที่ 40 50 60 บาทเท่านั้น แต่ละจานไซส์บิ๊กๆ กันทั้งนั้น ที่แม่หลวงนุ้ยท่านจัดให้ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน